โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการรู้ทันแฮกเกอร์นะครับผมหรือว่าผู้ที่จะมาแฮกช่องของเรานะครับผม ว่าจะมีวิธีการป้องกันยังไงนะครับผมไม่ให้เราโดนแฮกช่องนะครับผมโอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนนะครับผมว่าที่วิธีป้องกันยังไงนะครับผม แล้วก็เล่ห์เหลี่ยมของมันจะเป็นยังไงนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะมาสอนเลยนะครับผม ไปชมคลิปกันเลย โดยสิ่งแปลกๆใน YouTube นะจะมีอยู่ประมาณ สี่ หัวข้อนะครับผม โอเค เราจะมาเริ่มในหัวข้อที่หนึ่งนะครับผม หัวข้อที่หนึ่งนะครับผมก็คือการฝรั่งติดต่อขอลงโฆษณาผ่านคอมเมนต์หรืออีเมลนะครับผม หรือว่าเป็นการติดต่องานอะไรแบบนี้นะครับผม บางคนก็ใช้อีเมลในการติดต่องานนะครับผม หนึ่งนะครับผมก็เขาจะเอาเงินมาล่อเรานะครับผมให้เราแบบสนใจในงานของเขานะครับผม บางช่องก็โดนเอาเงินไปล่อแล้วก็โดนแฮ็กก็มีเลยนะครับผมมีอยู่ใน YouTube เลยนะครับผมก็อย่าไปหลงเชื่อนะครับผมเอาเงินมาล่อเรานะครับ อีเมลที่ส่งมาแล้วมีเงินเยอะๆนะครับผมให้เราตรวจสอบก่อนนะครับผมก่อนที่จะหลงเชื่อนะครับผมโอเคสองนะครับผมเป็นไปได้ยากนะเพราะเขาฟังภาษาไทยไม่ออกนะครับผมพวกฝรั่งจะเป็นการแฮกเกอร์นะครับผมส่วนมากจะเป็นฝรั่งนะครับผมโอเค ซึ่งเป็นที่แน่ชัดเลยนะครับผมว่าเขาฟังภาษาไทยไม่ออกแน่นอนนะครับผมก็เป็นข้อสังเกตอย่างที่สองเลยครับผม ข้อสังเกตอย่างที่สามนะก็เป็นส่วนใหญ่เขาจะแทนตัวเองว่าฉัน เพราะเขาใช้ Google Translate ในการแปลนะครับผมเหมือนส่วนที่สองนะครับผมที่ผมได้บอกไปนะครับว่าเขาฟังภาษาไทยไม่ออกนะครับผม ส่วนที่สี่นะครับผมก็อย่าเผลอไปกดลิงก์หรือว่ากรอกข้อมูลใด ๆ ที่มีความเสี่ยงนะครับ เสี่ยงโดนหลอกลวงหรือแฮกช่องได้นะครับผมโอเค สมมติมีคนมาติดต่องานนะครับผม แล้ววางลิงก์นะครับผมให้เราตรวจสอบแล้วก็ให้แน่ชัดก่อนนะครับผม อย่าวางใจเด็ดขาดเลยนะครับผมเพื่อติดต่องานนะครับผม ให้เราตรวจสอบให้แน่ชัดเลยนะครับผม เพราะเสี่ยงในการโดนแฮกช่องได้นะครับผมโอเค มาต่อที่หัวข้อที่สองนะครับผม YouTube ส่งเมลมาขอรหัสนะครับผม ซึ่งจะบอกประมาณว่าช่องเรามีปัญหาหรือว่าจะช่วยแก้ไขให้นะครับผม ต้องกรอกข้อมูลพร้อมรหัสให้เรานะครับผม อันนี้แบบบอกง่ายๆเลยนะครับผมว่า YouTube เขารู้รหัสและบัญชีของเราอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องมาขอเราอีกนะครับผม โอเคครับผมนี่คือข้อสังเกตในส่วนที่หนึ่งนะครับผม ส่วนที่สองก็เหมือนส่วนที่หนึ่งเลยนะครับผมก็ YouTube เขารู้รหัสเราอยู่แล้ว เขาจะมาขอเราอีกทำไมนะครับผม ใช่ไหมครับ ก็ YouTube เขาสร้างมาแล้วนะครับ เขามีระบบอะไรมากมายเลยนะครับผม แล้วเขามีระบบจัดการเก็บรหัสของเรานะครับผม แล้วทำไมเขาต้องมาขอเราอีกนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมให้เราสังเกตสองข้อนี้เลยนะฮะ ส่วนที่สามนะครับผม อย่าให้ข้อมูลใดๆเพราะส่วนใหญ่คือแฮกเกอร์นะครับผม ให้บล็อกเมลหรือว่าส่งมาหาเราทันทีนะครับผม ถ้าเราเจอเหตุการณ์ที่มีอีเมลอะไรที่เราไม่รู้จักนะครับผม ให้เราบล็อกเมลไปเลยนะครับผม เราอย่าไปสนใจมันเลยให้บล็อกเลยนะครับผม เพราะมันเสี่ยงในการโดนแฮกช่องมากเลยนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับผม ส่วนที่สามก็เป็นการผิดลิขสิทธิ์หรือว่าทั้งๆที่เราไม่ได้ทำผิดนะครับผม โอเค มาดูส่วนที่หนึ่งของเรื่องลิขสิทธิ์เลยนะครับผม ลิขสิทธิ์นะครับผมเราสามารถยื่นโต้แย้งได้เลยนะครับผมในคลิปนั้นเลยนะครับผม ถ้าเราไม่ได้ทำผิดนะครับผมเราก็สามารถโต้แย้งได้นะครับผมใน YouTube สองนะครับผมต่อจากส่วนที่หนึ่งแล้วนะครับผม ระบบจะทำการตรวจสอบให้รอประมาณสองวันทำการนะครับผม ก็ถ้าเรายื่นโต้แย้งไปแล้วนะครับผมคลิปที่เรายื่นโต้แย้งไปนะครับผม YouTube จะทำการตรวจสอบให้เราโดยทันทีเลยครับผมประมาณสองวันทำการนะครับผม เมื่อครบสองวันทำการนะครับผมมันจะมีอีเมลมาให้เรานะครับว่าเราไม่ได้ทำผิดนะครับในคลิปคลิปนั้นนะครับผมโอเคส่วนที่สี่นะครับผมส่วนสุดท้ายเลยนะครับผมก็เป็นการเห็นโฆษณาว่าหาเงินง่ายๆได้เงินเป็นล้านอะไรแบบนี้นะครับผมส่วนที่หนึ่งนะครับผมระวังพวกมิจฉาชีพหลอกให้เสียเงินค่าสมัครเป็นแชร์ลูกโซ่นะครับผมเราก็อย่าไปหลงเชื่อมันนะฮะก็เป็นการแชร์ลูกโซ่นะครับผมหรือการหาเงินของพวกมิจฉาชีพนะครับผมโอเค ส่วนที่สองนะครับผมไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆนะครับผมคือเราต้องสร้างด้วยตัวเองนะครับผมเราต้องมั่นใจในตัวเองนะครับผมไม่มีอะไรได้มาง่ายๆอยู่แล้วนะครับผม การ YouTube ต้องทำด้วยตัวเองต้องลองคิดเยอะๆนะครับผมโอเคเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมกับวิธีการดูนะครับผมว่าพวกแฮกเกอร์มันจะมารูปแบบไหนบ้างนะครับผม หรือว่าการเสี่ยงโดนแฮกช่องนะครับผมว่าจะมีการเสี่ยงรูปแบบไหนมาบ้างนะครับผมส่วนข้อมูลที่ผมมาเล่าในวันนี้ครับผมก็ขอขอบคุณช่องเสกสรรปั้น YouTube ด้วยนะครับผมโอเค สำหรับวันนี้ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ